สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ รับชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานี บี ที เอส คูคตครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับ หนึ่งในสถานีที่อยู่ในจังหวัดปทุมธานีนะครับ นี่ครับบรรยากาศผู้คนนะฮะ คนใช้บริการเยอะนะครับ ก็ผมจะนะรีวิวสถานีคูคตนะครับ ไปจนถึงสถานี ถึงวัดพระศรีนะครับ ก็เจ็ดสถานีเปิดใหม่นะครับ นะครับเขาก็ขึ้นจากสถานีคูคตนะครับรถมาแล้วแต่รอรถก่อนนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ริม กระจกนะฮะหน้าต่างรถไฟฟ้านะครับ ไม่รู้จอดหรือเปล่านะครับขึ้นว่ากลับอู่จอดรถไฟฟ้า อ๋อไม่จอดครับคันนี้ ไปแล้วครับ กับอู่จอดรถไฟฟ้านะคันนี้ ไปแล้ว นานๆที่จะเจอรถกับอู่จอดรถไฟฟ้านะครับเนี่ยครับเขาจะเลี้ยวไปเข้าอู่นะครับอู่ซ่อมนะนะครับเลี้ยวซ้ายไป นะฮะ ไปอู่ซ่อม ก็เดี๋ยวรออีกขบวนนึงนะครับ ก็เป็นบรรยากาศเนาะ คนก็ใช้บริการเยอะนะครับ สถานีคูคตหนึ่งในจังหนึ่งหนึ่งในสถานีของปทุมธานีนะครับ อนาคตก็ต่อไปคลองสองคลองสามคลองสี่คลองห้า ลำลูกกานะอนาคต ก็รอก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวรอขบวนรถไฟมานะฮะ ก็เป็นป้ายคูคตนะครับแต่รอรถมานะครับ มาแล้วฮะ ไปตู้หน้าดีกว่านะ ก่อนไปยืนข้างหน้านะครับจะได้เห็นวิว ก็เข้ามาแล้วนะครับ นะครับคูคต ก็ บรรยากาศทางในขบวนรถไฟฟ้านะครับ แล้วเป็นอาคารจอดรถจอนะครับ อาคารจอดรถนะครับจอดจอดรถจอนะครับคนก็เป็นของสถานีคูคตนะครับอีกอีกที่หนึ่งก็จะมีอยู่ที่ แยกคปอนะครับอาคารจอดรถจอนะฮะ
Prevent the spread of COVID nineteen,
ก็คนมาจอดรถ
passengers are required to wear face masks
รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ
entering the B T S
ก็ถือว่าใช้ได้ครับคนมาใช้บริการเยอะนะครับ ช่วงนี้ก็
throughout the journey.
ให้บริการฟรีนะครับทั้งจอดรถจรนะครับแล้วก็รถไฟฟ้านะครับ
And refrain from
จนถึงสถานีห้าแยกลาดพร้าวนะครับก็มานั่งฟรีกันได้นะครับจนถึง สิบห้ามกราคมสองห้าหกสี่นะฮะ
To prevent the spread of COVID nineteen and for public health safety, passengers are required to wear face masks before entering the B T S SkyTrain system. To reduce overcrowding, when necessary, please wait for the next train.
ก็เป็นจอ แบบแอล
Alcohol-based hand sanitizer has been provided for passenger use.
อี ดี นะครับ นะครับก็จะมีบอกนะครับตอนนี้ผมอยู่คูคตนะฮะสถานีต่อไปก็ แยกคปอนะครับพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศนะครับตามนี้นะฮะ
ไม่ตามใคร ไม่ติดกับใคร เป็นเจ้าของมาสด้าสองใหม่ ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม
เนี่ยครับมันจะมีรางเนี่ยครับเลี้ยวไปสู่อู่ซ่อมบำรุงนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ เลี้ยวเข้าไปศูนย์ซ่อมนะครับ ศูนย์ซ่อมบำรุงนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับเลี้ยวเข้าไป เนี่ยฮะศูนย์ซ่อมบำรุงนะครับ เนี่ยครับศูนย์ซ่อมบำรุง ที่คูคตนะครับ โอ้ขยะเยอะมากครับตรงนี้ นี่ครับเพียบเลย
โปรดทราบ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผู้โดยสารทุกท่านต้องสวมหน้ากากอนามัย
ก็เราจะออกจากจังหวัดปทุมธานีนะครับเพื่อเข้ากรุงเทพนะครับสถานีแยกคปอนะครับสถานีต่อไปนะฮะ
การเดินทางของทางการ
To prevent the spread of COVID nineteen, passengers are required to wear face masks before entering the B T S SkyTrain system. Please keep your mask on throughout the journey. Avoid directly facing other passengers and refrain from talking. Thank you.
ตรงนี้ก็ไม่เห็นอะไรนะครับเพราะว่าเป็นเขตทหารแล้วนะครับ สองฝั่งก็จะถูกปิดด้วย แผ่นนะครับ
แยกคปอ
สถานีแยกคปอนะครับ
สถานีต่อไป พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ Next station Royal Thai Air Force Museum.
สถานีต่อไปนะครับ พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศนะครับก็ ใกล้ถึงวันเด็กแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าวันเด็กปีนี้จะได้จัดหรือเปล่านะครับก็พาเด็กมาเที่ยวได้นะครับขึ้นรถไฟฟ้า มาลงที่สถานีพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศได้นะครับก็เกี่ยวกับ กองทัพอากาศเนาะเครื่องมงเครื่องบินอะไรพวกนี้ครับ แต่ต้องดูครับว่า จะจัดได้เปล่านะครับวันเด็ก เพราะว่าโควิดก็ระบาดนะฮะ
พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ Royal Thai Air Force Museum สถานีต่อไป โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช Next station ภูมิพลอดุลยเดช Hospital.
สถานีโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ก็ลงสถานีนี้ก็ไป ถึงตึกอาคาร
โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช ภูมิพลอดุลยเดช Hospital
ก็จะมีสกายวอล์กนะครับ เชื่อมต่อ อาคาร ของตัวโรงพยาบาลเลยนะครับ ก็สะดวกสบายครับ ลงรถไฟฟ้า เนี่ยครับ มาเยี่ยมผู้ป่วยมารักษาอะไรพวกนี้ครับ ก็ลงที่สถานีโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชได้เลยครับ นะครับ สถานีต่อไปก็คือสายหยุดนะฮะ
สถานีต่อไป สะพานใหม่
โอ้สะพานใหม่โทษที
Next station สะพานใหม่
สะพานใหม่ก่อนนะครับ สะพานใหม่ก็ ตลาดยิ่งเจริญครับ ใครจะมาเดินซื้อของตลาดสดเนาะยิ่งเจริญที่มีชื่อเสียงครับ ก็ลงสถานีสะพานใหม่นะครับ ก็ขึ้นชื่อครับ ก็เป็นย่านสะพานใหม่ก็ของกินของ ตลาดสดยิ่งเจริญนะครับ มาซื้อของอะไรก็ได้นะครับ มาเดินเล่นก็ได้ครับ แถวย่านสะพานใหม่
สะพานใหม่
สะพานใหม่นะครับ คนก็ใช้บริการเยอะอยู่นะฮะ สถานีนี้สามารถมองเครื่องบินได้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะสามารถมองเห็นเครื่องบินได้นะฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผู้โดยสารทุกท่านต้องสวมหน้ากากอนามัยก่อนเข้าระบบรถไฟฟ้า และตลอดเวลาที่ใช้เลี่ยงการหันหน้าเข้าหากัน ขอบคุณค่ะ
To prevent the spread of COVID nineteen, passengers are required to wear face masks before entering the B T S SkyTrain system. Please keep your mask on throughout your journey, avoid directly facing other passengers, and refrain from talking. Thank you.
ก็ให้ดูย่านสะพานใหม่นะครับเนี่ย ก็เป็นชุมชนใหญ่ครับ เนี่ยชุมชนใหญ่เลยฮะ ตึกแถวก็แน่นนะครับแถวนี้ตึกแถวเต็มเลย คือผู้พักอาศัยครับแถวนี้คือค่อนข้างเยอะมากครับ นี่ครับผ่านบิ๊กซีสะพานใหม่ด้วยนะฮะนี่ฮะ ใครจะมาเดินเล่นบิ๊กซีก็ลงที่สถานีสะพานใหม่ได้ สถานีต่อไปนะครับสายหยุดนะฮะ
สายหยุด
คนใช้บริการก็ พอมีครับ นี่ครับมีคอนโดติดเลยนะฮะไม่แน่ใจคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์นะฮะถ้าคอนโดนะ ติดสถานีแล้วนะฮะค่อนข้างใหญ่นะ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ น่าจะเป็นคอนโดฮะ เดอะเบสสะพานใหม่นะ
สถานีต่อไป พหลโยธิน ห้าสิบเก้า Next station พหลโยธิน ห้าสิบเก้า
สถานีต่อไปนะครับพหลโยธินห้าสิบเก้านะครับ
พหลโยธิน ห้าสิบเก้า พหลโยธิน ห้าสิบเก้า สถานีต่อไป วัดพระศรีมหาธาตุ ประตูรถจะเปิดด้านขว Next station วัดพระศรีมหาธาตุ Doors will open on the right hand side of the train.
ก็ผ่านเทสโก้โลตัสด้วยนะครับ ใครจะมาลงพหลโยธินห้าสิบเก้าก็มาช้อปปิ้งได้ โลตัส สถานีต่อไปก็วัดพระศรีมหาธาตุนะครับ แล้วผมจะถ่ายแค่วัดพระศรีมหาธาตุนะครับ เพราะว่า ก็ให้ดูบรรยากาศของสถานีเจ็ดสถานีใหม่เนาะที่เปิดไปเมื่อวันที่สิบหกธันวาคมนะครับ นะครับ ก็ผ่าน หมู่บ้านอมรินทร์นิเวศหนึ่งนะครับ นะฮะ ชุมชนหมู่บ้านอมรินทร์นิเวศหนึ่ง ก่อนถึงสถานีวง วงอาวัดพระศรีมหาธาตุ ผ่านสถานีตำรวจนครบาลบางเขนด้วยนะฮะ อันนี้จะเป็น ก่อสร้างรถไฟฟ้าเศษสายสีชมพูนะครับ
วัดพระศรีมหาธาตุ
สายสีชมพูนะครับอันนี้
ประตูรถจะเปิดด้านขวา วัดพระศรีมหาธาตุ
อันนี้เป็นสายสีชมพูนะ ครับเป็นคาน
Doors will open on the right hand side of the train.
นะครับ ก็ไปใต้ม่านนะครับของสายสีชมพูนะครับ วางคานพื้นต่างๆนะครับ นะครับ ทำได้เยอะแล้วนะครับ ก็จะเชื่อมอนาคตก็เชื่อมต่อ สายสีเขียวนะครับ ที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุกับสายสีชมพู นะครับ ก็เชื่อมต่อกันนะฮะ นะครับ ก็เปิดประมาณปีหกสี่หกห้านะ ก็ขอบคุณมากครับเพื่อนๆ ที่รับชมนะครับ ก็ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ แล้วไงผมก็จะถ่าย
สถานีต่อไป
การพัฒนาประเทศ
กรมทหารราบที่สิบเอ็ด
มาฝากเรื่อยๆนะครับ
Next station eleventh Infantry Regiment.
นะครับก็ผ่านที่ว่าการเขตบางเขนด้วยนะฮะ ก็พบกันใหม่นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สิบเก้า ผู้โดย